นี่ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งเส้น เขาก็จะแบบค่อยๆไหลออกมา ใครชอบเปรี้ยวก็ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องประมาณ 2-3 วันนะคะ ก็เขาจะเปรี้ยวนะคะ ถ้า ดึง แล้วก็ อีกหนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพามาทำใส้กรอกอีสานวุ้นเส้นนะคะ ใส้กรอกวุ้นเส้นเนาะ เป็นใส้กรอกอีสานส่วนผสมนะคะ ก็จะมี หมูครึ่งกิโล แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ แช่น้ำแล้วนะคะ ตัดให้สั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้าวสวย ข้าวสวยนึ่งแล้วก็รอให้เย็นนะคะ อันนี้คือแล้วแต่ชอบเลยนะคะ กะเอานะคะ อย่างละเท่าๆกันก็ได้เนาะ ข้าวครึ่งโล หมูครึ่งโล แล้วก็วุ้นเส้นประมาณสัก3แพ็ค 2-3 แพ็คนะคะ อันนี้กะเอาตามชอบเลย แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ มีกระเทียม กระเทียมโขลกแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ลงไป พริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำ พริกไทยขาว ลูกผักชีนะคะ ผงลูกผักชี เราจะใส่เพื่อความหอมนะคะ นี่ ลูกผักชี ใส่ซอสลงไปนะคะ ซอสปรุงรส เราจะกะเอาเลยนะคะ กะเอาตามชอบเนาะ เดี๋ยวเราจะมาชิมอีกทีหนึ่ง น้ำมันหอย ใส่ลงไปเลย มีผงกระเทียมนะคะ กระเทียมผงนะคะ ใส่ลงไปด้วย รสดีนะคะ น้ำตาลทราย ตามชอบเลยนะคะ ชูรสนิดหน่อย เกลือนิดหน่อยนะคะ เกลือ เพิ่มน้ำปลานิดหน่อย เพิ่มความหอมนะคะ น้ำปลา น้ำมันพืชหน่อยนึง จากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ อันนี้หมูติดมันนะคะ เราจะใส่มันด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าก่อนนะคะ พอนวดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะชิมรสชาตินะคะ ใครจะแบบ ชิมดูแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วเราก็ เอาสักประมาณนี้นะคะ ไปใส่เวฟนะคะ ใส่ช่องเวฟนะ นี่ค่ะ เพื่อชิมรสชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะชิมดู นี่นะคะ เราเวฟสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะ ชิมรสชาติดูเนาะ รสชาติอร่อยใช้ได้แล้วนะคะไม่ต้องปรุงเพิ่ม เนี่ยค่ะใครชอบ เค็มชอบอะไรก็แล้วก็เติมได้แต่อันนี้พอดีแล้วนะคะนี่รสชาติกลมกล่อมพอดีแซ่บ รสชาติพอดีแล้วนะคะเราไม่ต้องปรุงเพิ่มเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไปยัดในไส้นะคะไส้เราก็จะใช้ประมาณนี้นะคะแบบนี้นะคะ ที่สวีเดนเนาะ ซื้อตามห้างได้เลยนะคะห้างอีก้าก็มีนะคะ ที่สวีเดน นี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาจะใส่เกลือมาแบบนี้นะคะหมักเกลือมา เดี๋ยวเราจะล้างน้ำเกลือออกนะคะ ล้างตะที่ก๊อกน้ำนะคะ ทีนี้เราล้างเสร็จแล้วนะคะนี่ล้างเสร็จแล้ว แล้วก็จะ เอาน้ำนะคะ ถึงขั้นตอนยัดไส้นะคะ ไส้ที่เราล้างเรียบร้อยแล้วเราก็จะยัดนะคะยัดใส่กระบอกแบบนี้นะ เราจะใส่น้ำนิดหน่อยนะคะให้เขายัดง่ายๆเนาะ ยัดเข้าไป แล้วก็จะยัดเข้าไปให้สุดนะคะให้สุดปลาย นี้เลยนะคะ นี่นะคะเราก็จะทำให้สุดปลายแบบนี้นะคะเนี่ย ยัดเข้าไปให้สุดเลยนะคะนี่ค่ะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาข้าวเนี่ยค่ะยัดเข้าไปเลย ที่เราหมักไว้นะคะ ยัดเข้าไปแบบนี้ เราจะใส่ถุงมือก็ได้นะคะ ไม่มีถุงมือเราก็เอาถุงแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ ปล่อยให้เขาออกมาแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมารัดทีหลังนะคะ ทำเป็นข้อๆทีหลัง นี่ค่ะยัดเข้าไปแบบนี้ ง่ายๆเลยค่ะยัดมือจะได้รสชาติดีกว่ายัดเครื่องนะคะ ไม่ชอบแบบยัดเครื่องชอบยัดมือ นี่ค่ะเราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นข้อๆอีกทีหนึ่ง สวยงาม นี่นะคะแล้วก็ ยัดได้ยาวแล้วนะคะนี่ เส้นยาวประมาณนี้นะคะ ก็จะยัดไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะแบบค่อยๆไหลออกมา นี่เสร็จแล้วหนึ่งเส้นนะคะนี่ เหมือนงูเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งเส้น เส้นก็จะยาวประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป ทำเป็นข้อๆนะคะ พอทำเป็นข้อๆเสร็จแล้วก็ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องประมาณ 2-3 วันนะคะ ก็เขาจะเปรี้ยวนะคะ ถ้าเกิดไม่ชอบก็ย่างกินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำต่อให้เสร็จนะคะ นี่เหลืออีก นี่นะคะ เราก็ ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำเป็นข้อๆนะคะ ข้อเล็กข้อใหญ่ตามชอบเลยเด้อ เราจะมัดแบบนี้นะคะ มัดเหมือนมัดหมี่ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำข้อใหญ่นะคะ ข้อก็จะประมาณนี้ อันนี้ข้อเล็ก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ข้อเล็กๆแบบนี้ ทำข้อเล็กให้ดูอีกข้อหนึ่ง หมุนจับ แบบนี้แล้วก็หมุน แล้วเราก็ นี่ ไขว้แบบนี้ ทำแบบนี้อีกรอบหนึ่ง ทำเหมือนมัดหมี่อ่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะทำข้อใหญ่นะคะ ข้อใหญ่ก็จะประมาณ สั้นยาวตามชอบเลยนะคะ ทำเหมือนกัน เราจะทำแบบ หมุนหนึ่งรอบแล้วก็ แบบนี้นะคะมัด ทบแบบนี้ เหมือนมัดหมี่นะคะนี่ ก็จะได้แบบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัด อีกหนึ่งอัน ก็ข้อประมาณนี้แล้วก็ บีบเป็นข้อๆก่อน บีบเป็นข้อๆแบบนี้นะคะ ก็จะหมุน หนึ่งรอบ คล้องแบบนี้นะคะ แล้วทำอีกหนึ่งรอบ ก็จะเป็นปมแบบนี้นะคะ นี่ข้อเล็กนะคะ อันนี้ข้อใหญ่ ถ้าใครขี้เกียจมัดก็ทำข้อใหญ่ๆได้เลยนะคะ อันนี้เราจะทำสองแบบนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู มัด หนึ่งรอบนะคะหนึ่งรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็น บ่วงอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไป ทำแบบนี้สองรอบบ่วง แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นแบบแน่นเลยนะคะ ใครที่เคยทำผ้าไหมมัดหมี่ ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ทำเหมือนผ้าไหมมัดหมี่อ่ะ บ่วงปุ๊บคล้องเข้าไป ตรงส้นนี้ ดึง แล้วก็ อีกหนึ่งรอบคล้องเข้าไป แบบยาวแบบสั้นนะคะ สองแบบเลย เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาไว้อุณหภูมิห้อง2 วันถึง3 วันเขาจะเปรี้ยวนะคะ ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ย่างกินได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ โอ้